ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ ให้นึกถึงหน้าเขานะคะ หน้าใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะ 1 2 และ 3 นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกล่าวเล่าสิบให้คุณรู้นะคะ 1 2 3 นะคะ เราไปกองหนึ่งกันก่อนนะคะ Page of Cup นะคะ หกไม้นะคะ Eight of Swords Eight of Wands นะคะ เขาอยากจะบอกนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ ที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่เขาอยากจะบอกว่านะคะ คุณมีความรู้ความสามารถนะคะ ในการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะคะ skill นี้หาตัวจับยากมากๆนะคะ คุณมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ และคุณก็อดทนรอเป็นนะคะ เป็นคนที่มีกลยุทธ์ในการจัดการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะชีวิตส่วนตัวของตัวเองนะคะ คุณมี plan ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือว่าเป็นชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ คุณมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะคะ รู้เทคนิคในการเข้าถึงใจของคนได้หลาย ๆ คนเลยนะคะ เขาทึ่งอึ้งในตัวคุณมากนะคะ นอกจากความสามารถของคุณที่จะโดดเด่นแล้วเนี่ยนะคะ คุณยังมีความกล้าหาญนะคะ ที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคในชีวิตของคุณด้วยนะคะ และคุณรู้นะคะว่าสิ่งที่คุณลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเนี่ยนะคะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ตอนนี้ก็ในอนาคตอย่างแน่นอน คือคุณมีความมั่นใจในจุดที่ตัวเองทำที่ตัวเองเป็นนะคะ เขานับถือคุณมากๆนะคะ คุณดิฉันก็นับถือคุณนะคะ แม่หมอก็นับถือคุณนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เราไปดูกองสองกันดีกว่านะคะ คนคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ The World นะคะ คุณเป็นโลกของเขานะคะ โลกทั้งใบจะให้คุณคนเดียวอะไรประมาณเลยนะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ ทั้งความรักความทุกข์ความสุขนะคะ ยามใดก็ตามที่มีคุณอยู่เนี่ยนะคะ มันเปรียบเหมือนเขามีโลกทั้งใบอยู่ในกำมือของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายในตัวคุณค่อนข้างสูงนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะคะ อย่างเช่นนะคะทำอาหารก็ได้ สวยก็สวย ดูดี ดูหล่อ ดูเนี้ยบนะคะ แล้วก็มีปัญญาในการทำงานนะคะ ในการหาเงินนะคะ King of Swords นะคะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญนะคะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ ดูจากบุคลิกเธอ สายตาของเธอ ท่วงท่าของเธอนะคะ เป็นบุคลิกที่งามสง่ามากๆ ดูมีอำนาจบารมี อยู่ในตัวเองนะคะ เขาทึ่งในตัวคุณมากเลยค่ะ ก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่เขาจะเปรียบคุณเหมือนโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ คนอย่างคุณเนี่ยอาจจะหายากมากๆนะคะ แล้วเขาก็รักแล้วก็เทิดทูนในตัวคุณมากนะคะ ออกแนวเขาเรียกอะไรอ่ะ เกรงกลัวคุณด้วยนะคะ เกรงกลัวบารมีของคุณด้วยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบกลัวเมียอะไรประมาณนั้น อย่าพูดคำนี้เขาเรียกว่าเกรงใจเมียนะคะนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณสั่งอะไรเนี่ยเขาจะแบบรีบปฏิบัติตามเลยนะคะ เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ในตัวคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณพูดนะคะ สิ่งที่คุณสื่อสาร สิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ย เขายกให้เลยนะคะ เขาจะไม่มีข้อกังขาอะไรกับคุณเลยนะคะ เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวคุณนั่นเองนะคะ โลกทั้งใบเขาจะให้คุณคนเดียวแล้วนะคะ คุณก็ไม่ต้องการอะไรแล้วเนาะ เอาละนะคะ กอง3นะคะ 9ไม้นะคะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าภาระในหน้าที่การงานของคุณจะหนักอึ้งแค่ไหนนะคะ แต่คุณก็ยังมีเวลาแบ่งปันนะคะ มาดูแลเขานะคะ เขาอะไรอ่ะ เขารับรู้ได้ถึงตรงนี้ของคุณนะคะ คนที่มีจิตใจที่งดงามมากๆนะคะ คุณไม่แค่จะช่วยเขา หรือว่าอยู่เคียงข้างเขาเท่านั้นนะคะ คุณยังสามารถที่จะช่วยคนอื่นรอบๆตัวคุณได้อีกด้วยนะคะ ผ่านการสื่อสารนะคะ Temperance นะคะ ผ่านการสื่อสาร ผ่านการเยียวยานะคะ อาจจะเป็นทางด้านความพูดนะคะ สายตาความรู้สึกนะคะ และการให้กำลังใจนะคะ Two of Swords นะคะ บางครั้งนะคะ เขาก็รู้สึกนะคะว่าการนิ่ง การเงียบของคุณเนี่ยนะคะ คุณคิดอะไรอยู่นะคะ คุณมีความไม่สบายใจอยู่ในนั้นไหมนะคะ เขาก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของคุณนะคะ แต่ดูเหมือนคุณจะเข้มแข็งมากๆนะคะ Nine of Wands คนที่ทำงานหนักมากๆ บ้างานเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ยังมีเวลาหันกลับมาดูแลเขานะคะ ใส่ใจเขาแล้วก็ใส่ใจใครอีกหลายๆคนนะคะ เขาอยากให้คุณเนี่ย บางครั้งนะคะ อยากให้คุณเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะคะ ให้เวลาแล้วก็เยียวยาตัวเองด้วย เหมือนเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆเลยนะคะเนี่ย Two of Swords นะคะ เหมือนคุณกำลังภาวนาขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นไปตามที่คุณต้องการ เป็นไปตาม สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ โดยที่มีเขายืนอยู่ข้างๆนะคะ เขาก็อาจจะบอกกับพระเจ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานอันสูงสุดด้วยว่าคุณอธิษฐานอะไรขอให้มันเป็นจริงนะคะ เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายต้องการแค่นี้นะคะ ขอให้มันเป็นจริงสมดังที่คุณมุ่งมั่นปรารถนานั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทั้ง3กองนะคะ คุณเป็นบุคคลที่มันมีคุณค่ามากๆนะคะ จงให้กำลังใจตัวเองนะคะ และจงผลักดันตัวเองนะคะ ไปให้ถึงจุดมุ่งหมายที่ตัวเองต้องการให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ยังมีเขายืนอยู่เคียงข้างและคอยให้กำลังใจคุณนะคะ และแม่หมอก็ขออนุญาตเป็นคนที่ให้กำลังใจคุณอีกสักคนหนึ่งนะคะ ช่วยผลักดันความฝันของคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ